พาะปลูกที่ไหนต้องดูดินถ้าดินดีทุกอย่างจะดีแต่ถ้าดินเค็มเปรี้ยวพุจืดแก้ด้วยทรานฟอร์มซอยผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินออร์แกนิกสูตรเข้มขน้นแก้ปัญหาพ่อปลูกตรงจุดด้วยการปรับสภาพดินสารสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซนย่อยสลายไร้สารพิษด,ด้วยฮิวมิกเกรดพรีเมียมแร่ธรรมชาติซีโอไลท์ทานไบโอชาวิตามินบีนหนึ่งและอื่นๆเร่งปรับสภาพดินปรับค่า PH ให้เหมาะสม ฟื้นฟูรแร่ธาตุในดินกระตุ้นยุลินทรีย์ในดินเนร่งรากดูดซึมแร่ธาตุดีโตไวเพิ่มภูมิพืชสร้างผลิตผลออแกนิกคุณภาพสูงใช้ง่ายกับพืชทุกกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลไม้ยืนตน้นและพืชล้มลุกทรานส์ฟอร์มโซยผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินออแกนิกสูตรเข้มข้นที่ไหนก็ดินดีได้แค่ใช้ทรานส์ฟอร์มโซยสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่นักธุรกิจสักเซสมอลทั่วประเทศ